เพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องโชคกมลนะครับ จะพามา เบิ่งแปลงนะครับ แปลงฟักทองนะครับ ใครชอบปลูกฟักทองนะครับ ดีมากเลยนะครับ บ่ว่าจะปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกฟักทอง ฟักทองนะครับ ขายได้ หลายอย่างนะครับ ขายได้หมากทั้งต้นทั้งยอดนะครับ ทั้งใบทั้งเครือ นะครับ ใบมันนะครับ สามารถเอาไปให้งัวกินได้นะครับ ให้สัตว์เลี้ยง นี่หมากมันนะครับ กำลังติดลูก ปัจจุบันนะครับ ปลูกฟักทอง เกษตรกรนี่ บ่ค่อยปลูกปานใดนะครับ น้อยคนที่จะปลูกฟักทองนะครับ เพราะว่า ฟักทอง ปลูกยากนะครับ ติดลูกน้อยนะครับ หนึ่งต้นจะมีลูกอยู่ประมาณ หนึ่งลูก นะครับบ่เกินสองลูกนะครับ ประมาณนี้ ก็เป็นโรคน้ำนะครับ ฟักทอง ก็คือโรคใบเหลืองใบหยิกนะครับ ใบเหลืองใบหยิก ลูกมันก็จะหยิกน้ำนะครับ ก็เลย ปลูกยากจักหน่อยนะครับคันผู้ใดปลูกได้นะครับ ราคาก็จะดีมากๆเลยนะครับ แพงนี่คือดอกมันนะครับ ขายได้ทั้งดอกบานนะครับ ดอกที่ยังบ่บาน ทั้งยอด ฟักทองดีอย่างหนึ่งครับ คือฟักทอง บ่ค่อยชอบน้ำนะครับ ปลูกนาแล้งก็ได้นะครับ ใส่น้ำหน่อยๆนิดเดียวเท่านั้นนะครับ พอให้ดินมันชื้น ต้นฟักทองก็อยู่ได้แล้วนะครับ ปลูกหน้าฝนนะครับ ขึ้นยากนะครับ เพราะว่าดิน มันแข็ง นะครับ ดินทรายนะครับ ถูกน้ำนี่ น้ำ หลาย ครั้งโดนนะครับ ดินทราย เฮ็ดให้พืชบ่ขึ้นนะครับ เข้าหน้าฝน หน้าแล้ง ดินไงกุ่นๆพอละพี่น้องเลยนะครับ นี่ครับ กำลังติดลูกนะครับ นี่เพิ่นปลูกถึกช่วงหน้าหนาวพอดีนะครับ แปลงนี้นะครับเพิ่นปลูกหลายอยู่ครับเพิ่นปลูกอยู่ประมาณสองไร่นะครับ ประมาณสองไร่ไปปลาย กำลังติดนะครับ เพิ่นปลูกนะครับ เพิ่นก็จะเก็บขายนะครับ เก็บขายส่งตลาดมีแม่ค้ามารับ การปลูกฟักทองอยากให้ติดผลดีนะครับ อย่าไปเก็บดอกมันออกนะครับ ห้ามเก็บดอกมันออก ดอกมันหลายเท่าใดยิ่งดีนะครับ เพราะว่าให้แมลงบินมาให้แมลง เป็น ตัวผสมเกสรให้นะครับ อย่าไปเด็ดยอดมันนะครับ ห้ามเด็ดยอดมันปล่อยธรรมชาติแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปเร่งปุ๋ยมันนะครับ ให้งามแน่บ่งามแน่ครับขี้ลายๆแบบนี้ติดผลดีนะครับ ขันมันงาม มันไม่ค่อยติดผลนะครับ มันจะ ออกผลหน่อย กระยานะครับไม่ต้องไปพ่นมันนะครับ ไม่จำเป็น นะครับ คือโรคพืชนะครับ มันก็เป็นตามธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะครับ จากสวนฟักทองนะครับ มาเบิงบักพริกนี่คือบักพริก พริกแดงนะครับ ปลูก ดีนะครับ แถวบ้านผมพริกแดงกำลังจะเป็นหมากนะครับ นี่ครับ ผมลงคลิปไปแล้วนะครับพริกแดงต้นใหญ่นะครับ เข้าไปติดตามได้ที่คลิปยาวได้พี่น้องเด้อคันผู้ใดสนใจนะครับ เขา ไปรับชมใน ในรายละเอียดได้นะครับ นี่คือพริกแดงนะครับ พริกแดงเพิ่งปลูกใหม่กำลังออกนะครับ อยู่ใน คนเดียวแหละครับ เจ้าเดียวที่ผมลงหลายๆคลิปนะครับเพิ่นปลูกหลายอย่าง สวนผสมผสาน นะครับ เพิ่นขายอย่างหนึ่งแล้วเพิ่นก็มาขายอีกอย่างหนึ่งขายบักพริกขายบักเขือนะครับ นี่บักพริกนะครับบักพริกบ่ค่อยชอบน้ำนะครับ อย่าไปใส่น้ำหลายนะครับถ้าน้ำหลายมันจะเลื่อนเติบโตช้านะครับ ปลูกหน้าหนาวนะครับพริกหน้าหนาวออกผลได้ดีกว่าหน้าฝนนะครับ หน้าฝนนะครับ ปลูกพริกไม่ค่อยขึ้น ศัตรูพืชก็บ่ค่อยมีนะครับ นี่ครับ ถึงมันจะ มีโรคนะครับ มันก็จะเลื่อนเติบโตได้ดีนะครับ